เขาบอกว่าอยู่ค่ายใหญ่แล้วเปลี่ยนแนวจริงไหม
เอา
Emotional มา
Emotional
Emotional Emotional กลับเลย
น้องน้องฟังพี่ พี่ก็ต้องโต
ผิดหวังกับ costume จริงๆเคยชอบวงนี้มาก
แล้ว แล้วคุณแต่งตัวไงอะ
ๆอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าก็ไม่ได้สนคนฟัง
ไม่สน
คือคือคือสวัสดีครับ
มาแรกครับ
ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ฉันยังเก็บไว้ยังไม่ได้ลบมัน รอยยิ้มรอยนั้น
ผมว่าหลายคนรู้จักแล้วแหละ เพื่อนผมที่เลิกฟังเลยนะ
จริง
จริงเพื่อนสนิทผมเลยผมบอกไม่ใช่หรอกพี่
อ๋อ
เขาไม่เหมือนเดิม
ไม่กด
อ๋อ มามาไหมเพื่อนพี่เพื่อนพี่มาไหมวันนี้
วันนี้มาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยนะฮะ อยากฟังว่าผู้พี่ๆคิดยังไง คิดยังไงกับคำว่า Rage Against the Machine Thailand ครับผม
Rage Against the Machine Thailand
จริงก็ก๊อปมาแหละ <laughs> เราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนเวลาคุยกันอะไรเงี้ยอยากจะเปรียบเทียบอะไรสักอย่าง คงแบบเป็นคำพูดที่คุยกันแล้วเข้าใจง่ายที่สุด
ไอคอมเมนต์ Rage Against the Machine Thailand อ่ะมันจะมาช่วงแบบช่วงวงปล่อยแบบอำนาจเจริญยุคแรกๆอะไรเงี้ยแบบ เอาจริงพูดตรงตอนนั้นก็มีหงุดหงิดบ้างบางทีบางเฮ้ยอะไรเกนอะไรวะ
ตอนยังไม่ชิน
งุนงิดเลยเหรอพี่
แล้วตอนนั้นก็มีบ้าง
จะเหมือนอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ก็ไม่อะไรนะ
ไม่ได้อะไรนะ
แต่ก็มีกำกำนิดหน่อย
แต่ผมมันจะเฉยๆ อยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แรกเลยว่าโฟกัสแค่สิ่งที่ทำเฉย
แต่แต่ Rage Against ก็เป็นวงที่ชอบเหมือนกันก็แบบเก่งมากอะไรมีอิทธิพลมากอะไรอย่างเงี้ย
เจอคอมเมนต์ประมาณว่าแบบว่า ถ้าคุณสลัดภาพแซกไม่ออกคุณ คุณไม่มีวันดังหรอกอะไรเงี้ย
ๆอืม
ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นกลายเป็นซุกแล้วครับซุก แซกแต่เมื่อกี้
ความจริงมีหลายคอมเมนต์มากเลยที่ว่า
ไม่
ความจริงมีหลายคอมเมนต์เลยที่เมนว่าประมาณว่าเอ้ยเหมือนวงนี้เลยเหมือนวงนี้เลยเหมือนเพลงนี้เลยผมยังแบบเอ้ยนี่เพลงอะไรวะลองไปฟังลองไปเทียบดูดิ
เออเพิ่งจะเคยฟัง
เออแบบเออเพิ่งจะเคยฟังที่เขาเมนมา
มันรู้สึกยังไงลึกๆก็โดนบ่อยๆโดนแบบบิงมีบ้างอะไรบ้างแบบเยอะมาก
ผมผมผมโดนจนผมรู้สึกว่าช่างแม่งแล้วอะแบบแบบเหมือนเออมึงบอกว่าเหมือนก็เหมือนไปคือแบบเรื่องของมึง <laughs> จนหลังๆผมแม่งแบบว่าเอ้ยช่างแม่งเออดูดูให้มันตลกพออะไร
คอมเมนต์เนี่ย
<laughs> เอาไปคอมเมนต์ด้วย
ปากแซ่บนะเรา
เออบางทีแบบไม่ไหวผมก็ไปไปแบบคอมเมนต์ขำๆแบบปากแซบเนี่ยเราอะ
แอคไหนไปเม้นนี่
เอ้ยเป็นชื่อเลยชื่อปุ้ย
แอคหลุม
เป็นแอคหลุมแต่ว่าตั้งชื่อปุ้ย
หลุมไหนวะเนี่ย
โอเคงั้นลามไปเรื่องนี้เลยเขาบอกว่าอยู่ค่ายใหญ่แล้วเปลี่ยนแนวจริงไหม
เอา
จริงจริงแล้วแนวเนี้ยเปลี่ยนค่ายใหญ่ เราเล่นเราเล่น แต่มันเป็นแบบ
ซิสเต็ม
ถ้าทำเพลงเหมือนเดิม feel เดิมเงี้ยครับมันก็จะเราไม่ได้พัฒนาอะไรเลยอะไรเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าก็ไม่ได้สนคนฟัง
ไม่สน
คือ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 วง คือวงอะทำเอาอันนี้เอาเอาจริงๆแบบคือคือวงก็ทำเพลงเพื่อเพื่อเราเพื่อตัวเองอะแต่ว่าคือคนที่ฟังก็คือคนที่ชอบสิ่งที่เราสื่อสารอะผมก็อยากแบบเล่นอะไรที่มันแบบใหม่ๆด้วยอะ
แต่ว่าตอนตอนนั้นแบบเท่พี่เท่ ว้าวว้าวพี่แบบว่าลีลาเวทีพี่แบบเอาเรื่องจัดเลย
แต่ตอนนี้ก็ก็ก็เด็ดอยู่อะ
ไม่ยอมไม่ยอม
สู้
ไม่สู้มันสู้
เวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าแบบคนดูบางทีเราไปเล่นหนึ่งชั่วโมงเต็มอย่างคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก
เพลงช้าแค่สองเพลง
สองเพลงอะไรเงี้ย
เพลงเร็วสิบแปดเพลง
ใช่แล้วบางทีแบบคนดูแบบมันเหนื่อยอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าตอนที่เราไปโชว์เราขาดสีสันในรูปแบบสีอื่นๆบ้างเพราะตอนนี้มันแบบค่อนข้างจะหนักแน่นแล้วก็แบบมืดมินเออมืดทมินอะไร
แต่แต่แต่นี้
อึมครึมอึมครึม
แต่
ด้วย
มันจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าวงอยู่กับที่จริงๆคือวงไปทัวร์แล้วแฟนคลับอ่ะคนเดิม หน้าเดิมซึ่งอ่ะพวกนั้นอ่ะโอเคเรารักกันแต่ว่าเราควรจะได้ไปเผชิญโลกกว้างมากขึ้นได้เจอโอกาสใหม่ๆได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆมากขึ้น
หาเมียน้อยวะ
ยังไม่เกี่ยวเลย
อันนี้เรื่องจริงเลย
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนเราจริงๆแล้วก็อะไรเขาเข้าใจในในทางเดินของวงแล้วเขาก็เข้าใจในสิ่งที่วงต้องการจะพูดกลายเป็นว่าอ่ะตอนนี้เราแคร์กันละเราแคร์กันเขาแคร์เราเราก็แคร์เขาเหมือนกันซึ่งเราไม่ได้ทิ้งเขาไปเลยเราไม่ได้ตัดเขาไปเลยเราประคองประคับประคองเขามาแต่คนที่เขาหลุดไประหว่างทางมันมีมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ไปกันที่คอมเมนต์ดีกว่าอีกนิดหน่อยของผมหมดแล้ว
ครับ
ผมอยากให้วง Bomb at Track ทำแบบเนื้อเสียดสีสังคมแบบแรงๆเหมือนตอนที่วงเริ่มตอนแรกอะครับอยากฟังอีกอันนี้ก็ตอบไปละ
เดี๋ยวผมขอตอบเพิ่มได้อันนี้เอาจริงๆนะแบบเพลงอัลบั้มใหม่เราอะที่มาอยู่ค่ายค่ายค่ายเนี้ยที่นี่เพลงเพลงที่มีอยู่เพลงชื่อคำสั่งอะเนื้อเนื้อหาถ้าไปฟังเนื้อหาจริงๆอะแรงแรงที่สุดตั้งแต่วงเกิดเกิด
แรงที่สุด
เนื้อหาแรงที่สุดตั้งแต่วงเกิดมานะแล้วอยู่ในค่ายใหญ่ด้วย
แรงกว่า
ลองไปฟังดูลองไปฟังดูใช่
อะไรอย่างกระสับอะไร
ใช่อย่างกระสับ ผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์เขาเคยแบบฟังหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องลองดูก็ได้ครับ
ตั้งแต่อยู่ค่ายใหญ่บอกว่าทิศทางวงจะไม่เปลี่ยนตอนนี้ออกมาหลายเพลงทั้งอัลบั้มแล้วบอกเลยเปลี่ยนไปมากมากจนรู้สึกว่าเสียใจ
อืม
มาด้วย emotional
เสียใจเลย
อืมมา emotional มาด้วย
emotional
Emotional
เจ็บเลย
emotional กลับเลย
น้องน้องฟังพี่
อย่า เอางี้
พี่ก็ต้องโต
เสียใจมากที่แบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยว่า
เหมือนเหมือนเหมือนผิดคำพูดอ่ะเหมือนแบบว่าโอ้ไหนบอกจะไม่
อ๋อมีคำพูด
อืม
เปลี่ยนไงนี่ฟังทั้งชุดแล้วเสียใจว่ะ
ตัวผมอะรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เปลี่ยนไปทั้งหมดอะมันแค่มันมันไม่เหมือนเดิมอะแต่ว่ามันก็อาจจะ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบไม่ชอบแต่ว่าผมจะไม่เข้าใจว่ามันไม่เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขารู้สึกแบบนั้นก็คงเป็นความรู้สึกที่แบบผมก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืมก็สงสัยว่าจะเสียใจอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ
อืม
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเสริมผมเสริมก่อนอ่าก่อนอื่นอยากถามว่าที่เสียใจอ่ะรู้จัก Bomb at Track อ่ะมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณเป็นแฟนเพลงเดนตายของเราเลยอ่ะแล้วคุณเสียใจอ่ะอันนี้เราขอโทษ แต่ถ้าคุณรู้จักเราไม่กี่เพลงอ่ะอยากให้ลองมานั่งฟังนั่งศึกษานั่งรู้ทำความรู้จักกับเราจริงๆว่าจริงๆแล้ว Bomb at Track เป็นยังไง บางทีคุณอาจจะรักเรามากกว่าเดิมก็ได้
อ่านี่ตอบตอบสวยครับตอบสวยตอบสวย
แต่ถ้า
ปิดเลยไหมครับปิดรายการเลย ดีครับดีอ่าเมธต่อครับเมธ
ก็ เชิญถามเลยครับพี่
อ๋อต่อไปเลยไหมเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเสริมไอ้เหี้ย
ได้มันปิดแล้ว
อ๋อโอเค
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรงแรง
รู้สึกเหมือนสูญเสียวงที่รักไป
อืม
นั่นแหละครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคุณได้เลือกเส้นทางของคุณแล้ว
อืม
อืม
ขอบคุณที่เคยทำเพลงเดือดๆดีๆให้ฟังนะครับ
อืม
เหมือนลาจากเลย
เศร้ากว่าเดิมอีก
เออ
โอ้เศร้าจัง
เสียนะสูญเสียวงที่รัก
แต่ไม่เสียศูนย์นะ
ชีวิตเรามันจะรักวงได้สักกี่วงชีวิตหนึ่ง
เออแต่ผมเข้าใจก็เข้าใจ feel แหละ
เขาอาจจะเป็นคนที่ฟังเพลงหนักชอบฟังเพลงหนัก
มากๆ
เขาอาจจะชอบแบบ mood อี พี อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าเสียใจมากใช่ไหมครับเดี๋ยว จะทำท่อนที่หนักที่สุดแล้วเดี๋ยวมัน loop สักชั่วโมงหนึ่งแล้ว ผมจะทำส่งส่งไฟล์ให้แล้วแบบ เป็นไฟล์แบบว่า มีความละเอียดสูงแล้วก็ใส่ headphone ฟังแบบทั้งวันทั้งคืนเลยเดี๋ยว
มีความหนักแน่น
ออกว่าประชดประชันหรือเปล่า
อันนี้แบบจริงใจอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยประชดแหละจัด
แบบวงเราสามารถทำได้
แต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้ผมว่าโอเคมากเลยเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นฐานการให้เกียรติวง
ใช่ใช่เขาบอกว่า
อืม
แต่จะไม่เป็นไรเห็นไหมแบบ
ใช่
อย่างน้อยก็แบบคุณได้เลือกเส้นทางแล้วอะไรเงี้ยเขามีคอมเมนต์แบบนี้มันอินมันอินเหมือนกันแบบคือ ถ้าเลือกได้เราก็ไม่ได้อยากให้แฟนเพลงเสียใจอะ
อ่า
แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
เราคงเอาใจทุกคนไม่ได้
อ่า
เออมันทุกอย่างทุกสิ่งมันมีการแลกแลกอะ
ใช่
เฮ้ยแต่ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องส่งไฟล์นี่ไม่ไม่ได้ไปชนนะครับแต่ว่า
ทำให้ได้
พยายาม
ทำให้ได้นะ
ผมว่าอนาคตอ่ะเดี๋ยวความหนักก็มันต้องมีอยู่ดีครับ
ไอเพลงพวกนี้มันคือความรู้สึกของเราไอเพลงใหม่ๆที่กำลังทำแต่ว่าไอผมว่าไอไอความหนักๆมันน่าจะเป็นสันดานของวงอยู่แล้วอะผมว่ายังไงมันจะถูกกลับมาอยู่แล้วอะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้อันนี้ครับ ผิดหวังกับ costume จริงๆเคยชอบวงนี้มากๆด้วยความดิบเถื่อนเป็นตัวของตัวเองเล่นสดก็โคตรมัน แต่พอย้ายค่ายมาค่ายแล้วครับ
อืม
ดูเขาทำกับพวกนายสิ มันช่างน่าหัวเราะนัก ทั้ง costume ทั้ง character
คือคืออันเนี้ยผมผมจำทำได้นะมันอยู่ในเพลงคำสั่ง ซึ่งเพลงคำสั่งอ่ะมันจะมี costume ที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องอ่ะใส่สูทอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเขาแบบมองภาพรวมหรือว่าดูฟังอัลบั้มเราหรือดูหลายๆเพลงอ่ะอาจจะมองอีกแบบแต่เราก็ไม่ผิดอยู่ดีครับแล้ว
อ่า อืม
แล้วคุณแต่งตัวไงอะ
เหมือนจะไม่เป็นไรย้อน
เอาเอาเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าก็คนเออ
เออแล้วแต่งตัวไงอ่ะ
อ่า
เออ
อยากรู้เผื่อจะให้มาเป็นสไตลิสต์ให้วงอะไรเงี้ย
เออ
เผื่อมีทางเลือกตัวเลือกให้ที่ดีกว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยรุนแรงว่ะเฮ้ยรุนแรงว่ะ
เราเล่นเราเล่นครับเอ้ยพูดจริง
ประโยคนี้แรงนะ ดูเขาทำกับพวกนายสิ
มันเป็นเหมือนเขา
จริงๆวงเลือกเองใช่
อันนี้ผมแบบพูดแบบลบๆเลยนะคือมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาแบบเขาเห็นอยู่กันพอมาอยู่ค่ายใหญ่อะเขาก็แบบมันเหมือนหลายๆอย่างแม่งแบบ อคติอ่ะ
อ่าอคติอคติ
ผมว่ามันเป็นเรื่องนี้ค่ายทำกับพวกนายอ่ะคือมันมียุคสมัยที่ทำแบบนั้นจริงๆอ่ะพี่อ่ายุคไอดอลสมัยสมัยเด็กๆอ่ะค่ายเขาจะจับมาปั้นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่เนี้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วศิลปินอ่ะตอนเนี้ยพวกเราแม่งเลือกเองหมดเลยอ่ะเสื้อผ้าหน้าผมเราเลือกเองหมดเลยแม้แต่เพลงเขายังแบบรอให้เราทำมาแล้วเดี๋ยวมานั่งปรึกษากันเขาไม่ได้มานั่งเข้ามาอยู่ในกระบวนการว่าห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้
ใช่
อืม
อะไรเงี้ย
ยิ่งถ้าแบบคนที่เราติดตามเราอะผมว่าวงผมมันน่าจะแบบไม่หยุดง่ายๆเลยแบบยิ่งมีค่ายแบบว่าดันขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่อันนี้พูดแบบจริงๆเลยอะ
อืม
เพราะว่าก็มีคนส่วนใหญ่บอกว่ายินดีที่เห็นการเติบโต
ใช่ครับ
อืม
feel นั้น
ใช่
แต่ผมไม่เลือกมาพูดอยู่แล้ว
ชอบหนุกๆชอบหนุก
เจ้าหนุ่มหนุ่มเจ้าหนุ่มหนุ่ม
เฮ้ยแต่แต่ว่าผมสนุกเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าได้มองอีกมุมด้วยอะไรเงี้ยพอพอมาพอเป็นคอนเทนต์แบบ feel เนี้ยครับ
มาที่อันสุดท้ายครับ เบสนุ่มไปนิด แต่ก็เดือดนะ ฟังซาวแล้วแอบนึกถึงโดมปกรณ์บวก
อันนั้นหน้าตาเปล่าพี่
เดี๋ยวอันนี้เพลงไหนนะพี่
ไอ้คนมันดีดอย่างแรง
ไม่
ขนาดเพลงจำมีท่อนแบบเป้าอย่างเงี้ย
ไม่นุ่มนะ
ไม่แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่าเขามองในมุม
แต่ว่า
เออ
ไหนไง
อ่าใช่
เออ
เขาเขาแค่บอกว่าเขาแอบนึกถึงเฉยๆ
ใช่ แอบนึกถึง
อ๋อแอบนึกถึงอ๋อ
แต่แค่แต่แค่นึกถึงไปโดมปกรณ์
อ่า โดมปกรณ์
เออแต่ผมลอง
ดี ทู บี ด้วย
แต่ก็ดีนะ
ให้เรานึกภาพอะเนอะ
จะได้แบบว่าตามไปก๊อปโดมก่อนเรา
เอาให้แบบเอา
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นพี่โดมเมืองไทย
อันนี้เห็นแย้งไงนะจากใจคนเล่น
อันอันนี้อันนี้ไม่ได้แย้งครับเพราะว่าแอบรู้สึกว่าประหลาดดีด้วยซ้ำแต่อยากตามไปฟังจริงๆนะครับว่าเออมันเหมือนตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวลองหาวิธีดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ถ้าหน้าตาก็ใช้ได้อยู่
อ๋อครับ
แหมไม่เถียงด้วย
ไม่เถียง
ไม่เถียงด้วย
ครับก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเป็น เอ็ม วี ชื่อเพลงนับถอยหลังครับเป็นเพลงจากอัลบั้ม Bomb the System ครับแล้วก็เพิ่งปล่อย Virtual Concert เป็น Cinematic ครับชื่อ Story of the System ครับที่ YouTube ครับ
อืม
ใช่แล้วก็ติดตามวงได้ทุกช่องทางของ Bomb at Track และ Genie Record ครับ
อืม
เพราะนั้นดูการเติบโตของวงดีกว่ามานั่งจับผิดว่าทำไมไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ได้
คุณเอา
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณเดาไม่ออกหรอครับ
ใช่เพราะพวกเราก็เดาไม่ออก
พวกเราก็เดาไม่ออกแล้วนะ
หายากที่หายเลย
ว่าจะออกมาเป็นไง
คือถ้าฟังอัลบั้มใหม่เราอ่ะคือมัน หลายเพลงเราคาดไม่ถึงด้วยว่ามันจะไปแบบหลากหลายได้ขนาดนี้แล้วเราชอบมากแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดเปิดก๊อกน้ำทุกอย่างแม่งแบบ <laughs> ให้เราแบบคืออนาคตเราก็เดาไม่ไม่ออกเหมือนกันว่าเพลงเราจะแบบออกไปทางไหนเรารู้สึกว่าคนฟังแล้วเราเองอาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยกันด้วยกันด้วยกันอ่ะเออใช่
ใช่
ขอขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มองกลับไป ในตอนที่เธอยิ้มมา